HP Laser M ห้าศูนย์หก วิธีการใช้งานนะครับ เครื่องไม่มีอะไรครับ ตัวนี้หน้าจอปกติธรรมดา ปุ่มเมนูก็คือเวลาเข้าก็ต้องกดที่ปุ่ม Home ก่อน ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ สัญลักษณ์หมึกนี่คือสัญลักษณ์ตลับหมึก เมื่อหมึกน้อยลง สีดำก็จะค่อยลงแถบลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงต่ำลงไปเรื่อยๆ อันนี้สัญลักษณ์เครือข่าย Ready พร้อมใช้ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้กดปุ่มที่ Home หรือกด back back ปุ่ม back กลับมานะครับ ตัวนี้นะครับหน้า panel ของเครื่อง ตัวเปิดฝาเครื่องขึ้นมานะครับ วิธีเปิดก็คือ กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปิดหน้าจอไปครับ กดปุ่มด้านข้างที่เป็นรูปใส่ตลับหมึกนี้นะครับ กดปุ่ม เครื่องจะถูกปลดออกมา ตลับหมึกอยู่ด้านใน เวลากระดาษติดนะครับ ก็ให้หยิบตลับหมึกมาแล้ววาง วางตรงนี้ธรรมดานะครับ เราก็จะเห็นกระดาษติด ถ้ากระดาษติดติดบริเวณแถวๆนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีเหล็กสีเขียวตรงนี้นะครับ ซ้ายมือตรงนี้ สามารถยกขยับขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ ขยับขึ้นมาได้ แล้วก็หยิบกระดาษออกมา อย่าดึงสวนทางกลับมาทางนี้นะครับ ให้จับกระดาษข้างใน แล้วดึงออกมาจากข้างในครับ เพื่อไม่ให้กระดาษวิ่งสวนทางแล้วเซ็นเซอร์หักนะครับ ตรงเนี้ยสามารถพลิกมาได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ พลิกกระดาษ เวลาจับก็จับบริเวณสีเขียวนี้ครับ จับเอานิ้วจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงพลิกขึ้นมาครับ พลิกกลับขึ้นมา แล้วมือจับเลยเลย เราก็จะเห็นกระดาษติด บางทีเศษกระดาษก็มาขาแถวๆร่องนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เราต้องเอาไฟฉายส่องให้ละเอียดครับ พลิกดูตรงนี้ มีไหม มีเศษอะไรไหมอ่า อย่างนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับว่า นี่ฮะ บางทีเศษกระดาษมาซ่อนตรงเนี้ย แต่เราไม่เห็นนะครับ แค่ชิ้นเล็กๆ มันก็สามารถทำให้กระดาษติดได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไปนะครับ แล้วเอาเศษกระดาษเอาไปทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็มองข้างในครับ บางทีกระดาษติดอยู่ข้างในก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงออก ถ้ามันมาทางนี้เยอะกว่า ก็ให้ดึงจากทางนี้ออก ถ้ามันไปทางมาเหลือทางนี้แค่นิดเดียว อย่าไปดึงนะครับ จะขาด ให้ไปเปิดฝาหลังครับ เปิดฝาหลังตรงนี้นะครับ ดึงลงมา แล้วเราก็สามารถหยิบกระดาษออกมาจากทางนี้ได้เลย พยายามใช้สองมือดึงซ้ายฝาพร้อมๆกัน เพื่อไม่ให้เศษกระดาษขาดคาในเครื่องนะครับ นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นชุดรุ่นหลังนะครับ ชุดฝานะครับ ป้องกันหนูเข้าอะไรอย่างนี้ครับ ปิดฝาไว้ ฝาหลังอันนี้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ สายแลน ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัวแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับ หน้าจอปกติ เวลาใส่หมึกนะครับ ให้วางไปเลยครับ วางให้โดนร่องนะครับ จะมีร่องซ้ายฝาตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เวลาใส่หมึก ให้วางครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับเบาๆ มันจะไหลไปตามชุดสไลด์ด้านข้างนี้นะครับ นะครับ อ่า วางครับ นี่ครับสังเกตนะครับด้านข้างตรงนี้จะมีตัวล็อก ตรงนี้ครับ เป็นตัวที่สไลด์เข้าไปกับข้างๆตัวนี้ ให้เราสังเกตนะครับ แล้วยกให้ต่ำๆไว้เอาเอาให้ตัวนี้ครับ ไปพาด เนี่ยตัวนี้ครับ มาพาดตัวนี้นะครับพาดทางซ้ายมือตรงนี้ แล้วปล่อยเข้าไปเลยครับดัน กดคลิก อ่าปิดธรรมดาแค่นี้นะครับเครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ กรณีมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับหน้าจอเครื่องจะขึ้น Error ให้แจ้ง Error เครื่องว่าเครื่องเสียที่ตรงไหนแล้วก็ สามารถมานำเครื่องสำรองไปใช้ได้เลย ครับแล้วเวลาหมึกใกล้ๆหมดนะครับตัวนี้ให้ลงมาเนี่ยเอ่อก็แจ้งที่แผนกว่าหมึกใกล้หมดแล้วเตรียมสำรอง โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ